มาติดตามสถานการณ์โควิด-19 ในจังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้ตัวเลขยังสูงอยู่ที่หลักร้อยอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจัยที่เกี่ยวข้องมาจากการรวมกลุ่มของบุคคล การร่วมกิจกรรมทางสังคมในช่วงเทศกาล เช่นการสังสรรค์ในกลุ่มเพื่อน ที่บ้านหรือร้านอาหาร การรับประทานอาหารร่วมกัน ในสถานที่ทำงานหรือการดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารค่ะ โดยวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงถึง 136 ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัด 126 ราย มากที่สุดที่อำเภอเมือง 78 รายค่ะ รองลงมาคืออำเภอหนองวัวซอ 11 ราย มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 118 ราย ติดเชื้อจากนอกพื้นที่มี 10 รายค่ะ แต่ก็ยังถือว่ามีแนวโน้มที่ดีขึ้น เมื่อตัวเลขของผู้รักษาหายมีมากกว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายวัน โดยวันนี้ค่ะ ผู้ที่รักษาหายได้กลับบ้านมีจำนวน 177 ราย ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ที่ 570 ราย ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ 25,292 ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 26,040 ราย วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก 1 รายค่ะ ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมของจังหวัดอุดรธานีอยู่ที่ 178 ราย ซึ่งตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 เป็นต้นมา จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด-19 ไปแล้ว 4,852 ราย โดยจังหวัดอุดรธานีมีผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน หรือที่เรียกว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้านจำนวน 2,296 ราย ทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้ออาการไม่รุนแรงค่ะ บางรายไม่แสดงอาการ ล่าสุดคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานี ได้มีมติอนุมัติให้เปิดการเรียนการสอนออนไซต์ในระดับประถมวัย หรืออนุบาล และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ค่ะ